ก็ต้องทำเป็นจมูกเป็นตา
ใช่เหรอ
ไหนจมูกไหนตา
ไม่ไม่ไม่เคยสงสัยว่าทำไม ทำไมเสื้อถึงเรียกว่าเสื้อเคย
เราคิดไปเองเปล่า
เนี่ย
สงสัยปะ ทำไมเสื้อถึงเรียกว่าเสื้อกางเกงถึงเรียกกางเกง
ก็นั่นน่ะสิ
เคยสงสัยไหม
ไม่แต่พี่สังเกตไหมคือคือมันไม่มีหน้ามีตาจนมันต้องทำสี ตัวมันให้เป็นหน้าเป็นตา
มันมีสิไม่มีมันจะมองเห็นได้ยังไง
ไม่เนี่ยหมายถึงเนี่ยทำให้ดูหน้าเกรงขามแล้วมันหน้ามันเป็นตามีหนวดมีจมูกมันรู้ได้ไงว่าต้องทำอย่างนี้คนถึงจะคิดว่าตรงนี้เป็น
โอ้มันคันนะอย่าไปกำมันนะมันคันนะ
เออ
มันคันเหรอพี่
บุ้ง
ช่วยมันเกา
บุ้งบุ้ง
เดี๋ยวช่วยมันเกาอยู่
โอ้โหเนาะคุณพระ
แจกเค้กผู้ชายเหรอพี่ ฮะ แจกเค้ก
<laughs> ก็มุกเยอะอะ เยอะจนเขางงคำศัพท์มึงกูละ
แต่เนี่ยเห็นไหมแกใช้มานาน
อะไร
เลยเป็นจักรยานเมื่อก่อนเป็นจักรตึง
<laughs> อะไรนะ
เติงกระเติง
จักรตึงครับ
เจ๊กระเติง
อันนี้คือคำหรออ๋อ
ไม่จักรตึงหมายถึงว่ามันตึงอะฮะพอใช้นานๆมันก็เลยยาน
กระเติงกระเติงเอา
ไม่ใช่คำโคราชเหรอ
ไม่ใช่
ฉันละเบื่อจริงไอ้มุกเยอะเหลือเกิน
ไปครับ เลิกเลยเถอะ